สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิวแบบกากๆอีกตามเช่นเคยนะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มอีกแล้ว ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ของ rare item คือเขาแล้วอ่ะ เป็นกล่องสุ่ม rare item ลูกี้อะไรเนี่ยไอ้ตามแบบเนี้ยมันยังไม่ได้ปล่อยของออกไปนะ เพราะว่ากล่องสุ่มเขาแล้วยังขายออกไม่หมด ผมก็เลยทำการสุ่มเพิ่ม เผื่ออาจจะได้ เมื่อกี้กล่องตกอะไรกระแทกข้างในวะเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอเค วันนี้รีวิวแบบกากๆ และก็แบบมึนๆนิดนึง พอดีตอนนี้เวลาตีสาม พอดีไปปาร์ตี้มานิดนึง โอเค หลายรีวิวลิ้นพันกันนิดนึง แต่ก็คือว่าอยากจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูไง
Come on.
ก็มาของเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ เขย่าดูว่าเหมือนชิ้นจะใหญ่ด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะคืออะไร เนี่ยเขย่าเขย่าดูแล้วแบบ ชิ้นมันเหมือนแบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ไม่รู้คืออะไรไม่อยากเขย่ามาก งั้นเดี๋ยวไม่ต้องรอช้าเลย เราไปเปิดกันเลย ผมตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น คือว่าถ้าไม่ใช่กล่องสุ่มนี่จะไม่ถ่ายคลิปเนี่ย แต่ผมตื่นเต้นไงว่าจะได้อะไรหรือเปล่า ว่าจะมีของดีในนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเฟลหรือว่ายังไง เราไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยบายจิ้มไปแล้วครับหนึ่งดอก มา กล่องอาจจะเปื่อยนิดนึง เพราะว่าความชื้นของอากาศนะเนาะ เมื่อช่วงเย็นฝนตกหนัก เปิดแล้วครับ นี่เห็นกระดาษมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ มา เปิด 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 ชึบ โอเค ยังไม่เห็นอะไรนะ นี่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 งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกัน ผมจะไม่ดูของตรงนี้นะ แต่ผมจะดูในกล้องที่ผมถ่าย
Oh, come on.
ผมเปิดเลยนะ เฮ็ดแค่ อุ๊ยพูดคำหยาบ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเพิ่งนะ งานยี่สิบสองเซนครับ แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ยังไม่รู้นะว่าคืองานอะไร อ่า เดาว่าไม่ใช่อีกานะ ดูจากรูปทรงลายเห็นข้างในละ อาจจะไม่ใช่งานอีกาวันนี้ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ขายเท่าไหร่นะ ให้เพื่อนๆไปสืบราคากันเอาเองว่า คุ้มหรือไม่คุ้ม อันนี้ผมไม่ได้เล่นตัวนี้นะ ผมเห็นแล้วแหละว่ามันไม่ใช่อีกา อู้แต่ได้งานยี่สิบสองเซนในราคาสี่เก้า เอาเรื่องนะ ถือโอเคเลย แล้วเป็นงานมือหนึ่ง อ่า มองด้านหลังนะครับ เป็นอะไรเนี่ย เขียนว่าอากิเน่มากิ อากิเน่มากิ โอ้ย เปิดมาแล้วครับ อากิเน่มากิ งานได limited edition นะครับ นี่ กล่องสี่เก้าเก้า อันนี้ผมไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะ ผมไม่รู้ราคาตัวนี้จริงๆ อันนี้ผมไม่ได้เล่นงานพวกนี้นะ มันเป็นงานงานที่เปิดกล่องสุ่มแนวอีกา แล้วก็มีงานเรื่องอื่นผสมด้วย นี่ อืม ถือว่าโอเคนะ มันชื่อเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมขออ่านก่อนนะ เคไนท์ เคไนท์ ชื่อตัวละครอากิเน่มากิ เคไนท์ อากิเน่มากิ นี่ แต่ว่ามันมีป้ายเขียนว่า สองพัน บาทนะ สองพัน บาทมา เห็นเขียวๆไหม สองพัน บาทเนี่ย เขียนว่า สองพัน บาท ตัวอาจจะกลับหน่อยนะ ไม่รู้ว่า คืออะไร งานอะไร ก็ถือว่า โอเคครับ ถ้าสี่เก้าเก้าอ่ะ อย่างน้อยถ้างานพวกมือหนึ่งพวกนี้ยี่สิบสองเซนอ่ะ ก็ห้าร้อยยังต่ำแหละ เออ อย่างน้อยก็ถือว่า ไม่ถึงกับแบบว่าได้กำไรเท่าไหร่ แต่ว่า อย่างน้อยก็ เท่าทุน โอเค สำหรับการรีวิวครั้งนี้เป็นรีวิวกล่องสุ่ม สี่เก้าเก้า ก็จบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะรีวิวอะไรอีกต่อไปก็ค่อยดูตามกันไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ตามไว้แล้วกัน ก็ไม่รู้คลิปหน้าจะเป็นกล่องสุ่มหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกัน โอเค สำหรับวันนี้คลิปอาจจะสั้นๆ เพราะว่าผมไม่ได้กินแพ็คไง เพราะผมว่าผมน่าจะขายพร้อมแพ็คเนี่ยแหละ น่าจะขายพร้อมแพ็คไปเลย โอเค แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย